อ๋อตอนที่หนูร้อนสุดหนูไปวิ่งเล่นกับเพื่อนมาแล้วไม่มีน้ำล้างหน้าค่ะ
เวลาหนูวิ่งเล่นเหงื่อหนูออกเยอะมากที่สุดเลยค่ะ
วิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วเหงื่อก็ออกค่ะ ไม่มีน้ำล้างหน้าล้างตาค่ะ
ก็ไม่ได้ล้างค่ะ ไปเล่นกับเพื่อนไปหากระดาษเช็ดชู่ขอเพื่อนมาเช็ดค่ะ
เดิมโรงเรียนเราจะใช้น้ำบาดาลในการอุปโภคและบริโภค แต่เนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้าค่อนข้างขัดข้องบ่อยทำให้น้ำบาดาลที่เราจะนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคเนี่ยเกิดความไม่เพียงพอ
ผมกินไอติมแล้วไอติมหกใส่มือครับ แล้วผมก็ไปล้างมือแต่น้ำไม่ไหลครับ
ผมเคยเข้าห้องน้ำแล้วเจอคนไม่ลาดครับปลาวาฬสีเหลืองครับตัวเป็นเริ่มเลยครับ
เข้าห้องน้ำแล้วน้ำไม่ไหลอ่ะเราทำไงอ่ะ
ผมได้ยินปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคของโรงเรียนแห่งนี้นะครับได้ยินจากหลานๆของผมที่เรียนที่นี่ว่าน้ำที่นี่ไม่ค่อยไหลพอดีทางบริษัทเปิดโอกาสให้พนักงานเขียนโครงการ WeDesign เป็นกิจกรรมอาสาของบริษัทเพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาชุมชนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชุมชนของบ้านเกิดพนักงานนะครับ
ทางโรงเรียนรู้สึกยินดีนะคะที่ทางบริษัทนะคะได้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องน้ำซึ่งเราประสบปัญหามาโดยตลอดนะคะแล้วก็ได้มาสอบถามถึงความจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วก็ได้ดำเนินการติดต่อประสานงานให้ค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เราได้เข้ามาช่วยเหลือโรงเรียนคือเรามาล้างบ่อบาดาลติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กับอินเวอร์เตอร์เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับปั๊มน้ำบาดาล รวมทั้งติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบทุ่นลอยน้ำที่ได้รับการสนับสนุนทุ่นลอยน้ำแบบ G-Force มาจากบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัดซึ่งอยู่ในกลุ่มบริษัท GPSC ด้วยเช่นกันครับ
บริษัทมีนโยบายในการที่จะดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยการใช้ความรู้ความชำนาญขององค์กรนะคะทางธุรกิจเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมเพื่อตอบโจทย์ความคาดหวังของสังคมค่ะ ก็กิจกรรมในครั้งนี้นะคะน้องๆพนักงานในบริษัทก็ได้เสนอโครงการเข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือให้กับโรงเรียนบ้านบ่อกวางทองนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องพนักงานด้วยนะคะ
คือหนึ่งเลยคือลดภาระค่าไฟให้กับโรงเรียนครับ 2. ชาวบ้านที่มาช่วยในการติดตั้งเรามีการอบรมการติดตั้งและการทำงานของโซลาร์เซลล์เขาสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ครับ และ 3. GPSC เป็นบริษัทชั้นนำด้านการผลิตไฟฟ้าของประเทศผมจึงอยากนำนวัตกรรมด้านการผลิตไฟฟ้าของบริษัทเผยแพร่สู่ชุมชนครับ
ในนามของตัวแทนโรงเรียนบ้านบ่อกวางทองนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารผู้ประสานงานและผู้ร่วมงานของบริษัทนะคะที่ได้ให้ความช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีนะคะทำให้วันนี้เรารู้สึกภาคภูมิใจมากที่โรงเรียนของชุมชนมีคนในชุมชนที่เล็งเห็นความสำคัญของโรงเรียนและพร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะและเราก็ อยากจะบอกว่า สิ่งที่เราได้รับในวันนี้นะคะเราจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่กิจการของโรงเรียนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่พี่ๆมาติดแผงโซลาร์เซลล์ให้โรงเรียนผมครับ
รู้สึกดีใจครับอยากขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
ก็ดีใจว่าจะมีน้ำใช้แล้วค่ะ
ทุกวันนี้น้ำไหลแรงแล้วค่ะหนูสามารถล้างหน้าสบายตัวก่อนเข้าห้องเรียนได้แล้วค่ะผมจะไม่ได้เจอปลาวาฬสีเหลืองแล้วครับเย้
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เย้
ดีใจค่ะที่น้องๆหรือคุณครูเนี่ยออกมาต้อนรับแล้วก็ตื่นเต้นกับเราค่ะ
ขอขอบคุณทางบริษัทนะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มาร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะครับเพื่อชุมชนเพื่อสังคมของเรานะครับ
ครับผมรู้สึกปลาบปลื้มและดีใจมากครับที่ได้นำความรู้จากทางบริษัทมาพัฒนาชุมชนและโรงเรียนบ้านเกิดครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้พนักงานเองก็ได้กลับมาทำประโยชน์ให้กับบ้านเกิดเมืองนอนของเขาด้วยค่ะ